สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ HRDev นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ในเรื่องของเราจะเขียนเว็บเพจกันนะคะคลิปนี้เราจะไปดูเรื่องของ CSS กันนะคะ ไปชมกันค่ะ อันนี้นะ Canva ของเรา อันนี้เป็นเว็บไซต์ของเรานะคะ โอเค ปิดไปก่อน ตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์เอิญนะคะ ท่านอาจารย์เอิญเนาะ ท่านอาจารย์เอิญ เดี๋ยวดูชื่ออาจารย์ก่อนนะคะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ที่ทำเว็บดีๆให้เรานะคะ อาจารย์เอิญสุริยะฉายนะคะ ก็เป็นตัวอย่างให้เรามาเรียนรู้กันนะคะ ก็ไปติดตามชมของช่องอาจารย์ได้เลยนะคะ มาดูของเรานะคะ ของเราทำถึงตรงนี้เนาะ ตัวที่เป็น html นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ CSS กัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างไฟล์นะคะ ที่อาจารย์ทำไว้ให้เนาะ มีประมาณ 200 สไลด์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าเราจะทำตามได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะพยายามทำตามให้ได้มากที่สุดเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลิงก์อ่านใส่รูปภาพเนาะ อันนี้เป็นการใส่รูปภาพนะคะUL อันนี้เป็น list รายการเนาะ อันนี้เป็น list รายการ อันนี้เป็น list รายการแบบมี number มี 1 2 3 นะคะ เห็นไหม 1 2 3 4 เนาะ อันนี้ก็สามารถที่จะ start ได้ตั้งแต่เท่าไหร่เราใส่ไปนะคะอันนี้ start ที่ 15 เนาะ อันนี้ตัวเป็น table นะคะ table แล้วก็บวก CSS เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้เนาะ ครั้งที่แล้วเราข้ามตัวสไตล์ของตัว table ไปนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราลงมาตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวดูกันนะคะ ตัวสไตล์เราจะอยู่ในแท็กสไตล์เนาะ ปิดด้วยสไตล์ แล้วก็อยู่ในระหว่าง head นะคะ โอเค ไปดูไฟล์เรานะคะ ตึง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 ไฟล์เราเดี๋ยวเราเปิดก่อนเนาะ ไฟล์เราอยู่ในอันนี้เป็นตัวอย่าง ไฟล์เราอยู่ในนี้นะคะ ตัวนี้ Open with Chrome Open with Chrome เราอยู่ใน lab 1เนาะ lab 1แล้วก็ตัว index วันนี้ดูเครื่องอื่นๆหน่อยนะคะ เราหาอันนี้ เราหา go live go live ลองดู go live นะคะ ตรงไหนเอ่ย ก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้ go live เนาะ มันก็จะไม่ต้องมา refresh นะคะ อันนี้ allow access เดี๋ยวเราลองดูนะ มันจะปิงตามนั้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ตัวหน้าของเราเนาะ ทีนี้ เราเมื่อกี้เราไปที่ table นะใช่ไหมคะ เรากลับมาที่ tag head เนาะ head enter ลงมาเราใส่สไตล์นะคะ tag style sty โอเค มี tag style tag style ทีนี้ เดี๋ยวไปเปิดก่อนนะคะ table ใส่ table เปิดปิดเนาะ table แต่เขาบอกว่าเอาตัวที่เป็น th ด้วยก็คือหัวตาราง แล้วก็ td ตัวของตารางนะคะ โอเค ตัวนี้ให้เป็น border คือเส้นเนาะ border border ให้เป็นค่า 1 px 1 pixel แล้วก็เป็นเส้นหนา solid นะคะ แล้วก็ black สีดำตัวนี้เนาะ ก็ property แต่ละตัวก็จะใส่ไปตามคอมมาแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้พูดถึงขอบเนาะ ขอบไม่มีความหนา 1 พิกเซล เป็นเส้นหนาแล้วก็สีดำนะคะ border collapse มีไหมเนี่ยนะคะดูก่อนนะ border collapse border collapse เราให้เป็น collapse collapse ก็คือให้ไม่ให้มีช่องว่างนะคะ padding ตัวนี้ padding ให้เป็น 8 px เนาะ padding ก็คือค่า ความกว้างของตัวอักษรกับช่องนะคะ padding เดี๋ยวเราลองดูมายังมายัง อันนี้เราเซฟนะคะ มันน่าจะมาเลยเนาะ ตารางเราอยู่ตรงนี่มาแล้วค่ะ เนาะ ก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะเป็น px เส้นขอบพวกนี้เป็น 1 px เป็น solid เป็นตัวหนาแล้วก็สีดำนะคะ collapse เนาะเป็นตัวนี้ สมมติเราไม่ใส่คอมเมนต์ยังไงเนี่ย ไม่แน่ใจ สมมุติว่าเราไม่เอา collapse เนาะ เดี๋ยวเราลบออกไปก่อนนะคะอันนี้ copy นะ เราจะเห็นว่ามันมีเส้นๆอยู่ตรงนี้นะคะ เนาะ พอเราใส่ collapse เข้าไปตัวช่องว่างระหว่างเส้นมันจะไม่มีนะคะ เอา หลายอันหลายอันวางหลายที่ค่ะโอเค ทีนี้ตัว padding เนาะเดี๋ยวเราลองดูนะ padding อยู่ตรงไหนนะคะ padding สมมติว่าเราใส่10ขยายใหญ่ขึ้นเนาะตัว padding ก็คือตัวนี้นะคะ ที่มันตัวอักษรกับตัวช่องของตารางตัวนี้ สมมติเราเอาสัก50ลองดูเนาะ ทดสอบดู ตัวนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะนี่มันใหญ่ขึ้นเนาะ เรากลับมาที่8นะคะ อันนี้ก็สีเปลี่ยนได้นะ พอมาตรงนี้มันจะมีตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีได้ สมมติเราสีแดง สีแดงเนาะ ก็เป็นเส้นแดงแล้วนะคะ ก็ลองเล่นดูนะคะ ตัว table ก็ประมาณนี้เนาะ ใส่ เส้นขอบ ใส่สี ใส่ ให้มี collapse ไม่ collapse เนาะ โอเค อันนี้เป็น table นะ เดี๋ยวเราไปแล้วนะคะ ก็ลองเล่นดูเนาะ เพราะบางทีแบบ ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ ก็บางทีก็ต้องลองไปนะคะ โอเค อันนี้ table ได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ CSS นะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้เราปิดไปก่อนนะคะ นี่ของอาจารย์ก็ปิดไปเนาะ ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมเนาะ ครั้งที่แล้วน่าจะลืมไปนิดนึง ตัวนี้จาก มีหลายอัน มีหลายอัน โอเคHR เมื่อกี้เราใส่ตัวนี้ไปเนาะมา CS นะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราดูกัน CSS นะคะ ของอาจารย์ทำสวยๆเนาะ โอเค ก็ อันนี้สไลด์นี้อธิบายเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวแท็กนะคะ แท็กก็คือ selector เนาะ ในของตัวแท็กสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะ ประกาศอะไรนะ declaration นะคะ ก็ประกาศได้หลายอันเนาะ ในส่วนของ declare ก็จะมีส่วนที่เป็น property ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น value เนาะ property ก็คือเหมือนตั้งค่าของเราตัวหนึ่งอะตามชื่อมันเนาะ text align text align ก็ text อะไรก็จัดเรียงใช่ไหมการจัดเรียงของข้อความให้ไปทางขวาอย่างเงี้ยนะคะ font size ก็ขนาดของตัวอักษรให้เป็น1 em นะคะ ก็มีหลายแบบเนาะก็ ลองดูนะคะ อาจจะเป็น 1 em 1 rem 1 px อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็รู้ๆไว้เนาะโอเค อ่ะเมื่อกี้ที่เราใส่นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นสไตล์มันจะใส่ด้วย tag style อย่างนี้เนาะ tag style อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเติม h1 กับ p เนาะแท็ก h1 กับแท็ก paragraph นะคะ โอเค ย่อไปเหมือนเดิม ตรงสไตล์เนาะเมื่อกี้สไตล์ของ table ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองข้ามมาตัวนี้เนาะ เป็นแท็กอะไรนะ h1 h1 ก็คือตัวฟอนต์ที่ใหญ่สุดนะคะ อ่ะ อย่างนี้ใช่ปะ โอเค ก็เปิดปิดเนาะ เปิดปิด H1 เราให้ color red color red นะคะ เมื่อกี้ตัวไหนที่เป็น h1 บ้าง เดี๋ยวมาดูตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ h1 เป็น color red นะคะ อะไรอีกตัว p เนาะ p ถ้า paragraph เปิดปิดนะคะ p paragraph เรา set color เนาะ color เป็น blue blue เป็น blue เซฟปั๊บมันก็จะมาเลยเนาะ โอเค ก็สะดวกสบายนะคะ ใช้ Go Live เนาะ ไม่ต้องมากด refresh นะคะ คือถ้าใช้ตัวนี้ก็ไปตั้งอะไรนะ Live Server ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีตัว Go Live ขึ้นมา เวลาจะเปิดเว็บเพจก็ไปกดที่ Go Live นะคะ โอเค อ่ะ แท็ก P ไปแล้ว แท็ก H1 นะคะ อะไรที่เป็นแท็ก P แท็ก H1 มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเซต สไตล์ไปเนาะ โอเค เอาเหลืออะไร body นะคะหน้าต่อไปเป็น body เนาะ body ก็ใส่ไปเลยค่ะ body body ก็คือตัวเว็บเพจเนาะ body เลย body บอกให้ background สี pink ลองดูนะคะ background color สี pink โอ้โห เซฟปั๊บ มาปุ๊บเลยนะคะเป็นสี pink font family เป็น Tahoma font family อยู่ข้างล่างนะคะ font family เป็น ตามตัวอย่างเป็น Tahoma เนาะ งั้นเราเอาเซตตัวนี้ได้ไหม แล้วตามตัวอย่างอย่างเดียวเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะ ก็เข้าไปเปลี่ยนเอาเนาะ ก็คือใช้ได้หลายตัวนะคะ Tahoma ยัง เมื่อกี้เหมือนไปเปลี่ยนแล้วเนาะ โอเค โอเค Tahoma ไปแล้ว ทีนี้อาจารย์บอกว่า body color เนาะ คือ color มันเซตได้อย่างหลายอย่างเป็น hex value หรือว่า เดี๋ยวเราไปเปิดดูตัว ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราทำดูแล้วเนาะ body เราทำไปแล้วนะ Tahoma ตัว color เนาะ ตัว color สามารถที่จะใส่ได้หลายแบบนะ เป็นแบบ hex ใช่ไหมเป็นแบบมีไอตัวชาร์ตข้างหน้า เป็นชื่อ เป็น red อะไรเงี้ย เป็น value RGB ปุ๊บ เป็น RGB value อันนี้น่าสนใจนะคะ อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นตัวนี้แหละ แต่ว่าสามารถที่จะให้มันจางได้ ก็คือตัวใส่ ตัวไอ argument เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แหละ โอเค น่าสนใจ ก็ลองดูค่ะ อันไหนถนัดเนาะ ก็ถ้าสมมติว่าเราเลือกอย่างเมื่อกี้ถ้าเราเลือกใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกตัวนี้เราไม่รู้ RGB เท่าไหร่หรอก แต่เราไปคลิกตัวนี้เราก็ไปเลือกตามสีเลย มันก็จะเปลี่ยนสีให้เราเนี่ยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนสีให้เราเนาะ เป็น RGB มันก็เซตมาให้เองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่คงที่เนาะ มันก็อาจจะแบบว่า สีอาจจะไม่คงที่เท่าไหร่ในตัวเว็บเพจของเราแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อเลยเนาะ ก็คือตัวนี้ใช้ color name ใช่ไหมคะ color name สมมติว่าเป็น RGB นะ เดี๋ยวเราลองดูนะ เป็นไอตัว hex นะคะ ถ้าเป็นตัว hex เราจะใส่ sharp h2 ได้ไหมอ่ะ ตัวนี้ละกัน ก๊อปเลยนะคะ color เป็นเทาๆอะไรเนาะ เป็นเทาๆอันนี้ เทาๆขาวๆเทาๆนี่แหละนะคะ โอเคสีเดี๋ยวลองดูเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปวดหัวของเรานิดนึงเหมือนกันเนาะ margin border และ padding นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวสีฟ้าๆนี่เป็นกล่องข้อความ padding ก็คือตัวที่จะห่างจากตัวข้อความนะคะ จะกำหนดว่าให้มีช่องว่างห่างจากข้อความเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็น 15 เนาะ ต่อจาก padding ก็เป็น border นะคะ border มันจะเป็นตัวเนี้ย 5 เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ margin ก็คือห่างจากไอตัวเนี้ย ห่างจากไอ object ข้างๆเราเท่าไหร่ นะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องไปลองทำแล้วมันก็จะแบบเข้าใจขึ้นนะคะ อันนี้คนพูดก็ นิดหน่อยนะคะ เรื่องสไตล์เรื่องพวกนี้เราก็เข้าใจบ้างเล็กน้อย <laughs> พอที่จะสามารถแก้ไขเว็บเพจได้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็แบบจับแพะชนแกะเอาอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานไว้มันก็จะดีกับเรานะคะ เพราะว่าเวลาเราไปแก้เว็บหรือว่าออกดีไซน์เนี่ย มันก็จะเป๊ะมากขึ้นนะคะประมาณนี้แหละเนาะ margin นะคะอย่างนี้เป็นตัวข้อความเนาะ margin ก็ตัว padding คือข้างในใช่ไหม margin ก็ต่อออกมานะคะทีนี้ margin มันจะมีตัวนี้เนาะมันจะมีบนขวาใช่ป่ะซ้าย บนขวาล่างซ้าย วนเข็มนาฬิกา เข็มนาฬิกามันวนขวาใช่ไหมอันนี้บนก่อนเลย บนขวาล่างซ้ายนี่ไงคะ top margin 25 right margin 50 เนาะ bottom 70 แล้ว 100 นะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าใส่แค่ 3 ตัวมันมี 4 ด้านใช่ไหมถ้าใส่แค่ 3 ด้านเขาหมายถึงว่า top ก่อน right เหรอ right 50 bottom 50 right and left อันนี้ก็บอกว่าถ้ามี 3 อันก็คือนับเป็น right and left เท่ากันใช้ที่ 50 right and left bottom ที่ 75 ก็จำก็ได้ไม่จำก็ได้เนาะถ้าเราแบบดีไซน์แล้วมันไม่สวยงามก็แสดงว่าเราเซตอีตัวนี้ผิดนะคะถ้ามี 2 ตัวก็แสดงว่า top bottom เท่ากัน right left เท่ากันเนาะถ้าอันเดียวก็คือเท่ากันหมดเลยโอเค ความเท่ากันก็จะเป็นตรงข้ามกันตรงข้ามกันจะเท่ากันเนาะอันนี้ต้องไปลองดูอะนะคะฝากไปลองดู ทีนี้มาตัว class กับ ID มันก็มีความคล้ายๆกันอยู่เนาะคล้ายๆกันอยู่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง ID มันก็จะเป็นเรื่องของเฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าสมมติว่าอันไหนที่เราอยากจะเฉพาะเจาะจง แล้วก็อันไหนที่เราจะให้เป็นชื่อเรียกนะคะจำว่าถ้าสมมติเราเขียนโปรแกรมเนาะน่าจะมีเชื่อมไปนิดนึงค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็น ID อ่ะเราจะสามารถระบุตัวตนมันได้ว่าเป็น ID อะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นคลาสก็คือมันเยอะทุกคนสามารถใช้ได้ประมาณนั้นนะคะทั้ง class ทั้ง ID เนาะอันนี้ประกาศแบบ class นะคะ มีจุดข้างหน้า อันนี้ประกาศแบบ ID ทั้ง class และ ID เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้หลาย ๆ ที่นะคะ หลาย ๆ ที่ ซึ่งเราสามารถที่จะเซตรูปแบบได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็สามารถที่จะไปดึงใช้ได้หลาย ๆ ที่เนาะทีนี้เรารู้สึกว่าเราน่าจะพิมพ์ยากแล้วแหละ เราขอก๊อปแล้วกันนะคะขอก๊อปส่วนต่อสองอันนี้มาเนาะ Big Title แล้วก็ Promotion นะคะแล้วก็มาใส่ตรงสุดท้ายนะคะ ก๊อปมาแล้ว แล้วนี่อาจารย์ทำอะไรต่อนะ เดี๋ยวดูซิ เรายังไม่ได้ใส่ เรายังไม่ได้เซตอะไรเนาะ ยังไม่น่าจะมานะคะ อ๋อ เราเซตแล้ว เซต ต้องมาเซตตรงนี้เนาะ ตัว big มายัง ตัวนี้ h2 h2 เราจะใส่ class big title นะคะ แล้วก็ h2 ใส่ id promotion มา h2 เหมือนกันเลย เดี๋ยวดูนะ h2 h2 อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย เราก็ไม่เหมือนทีเดียวเนาะ เราใส่ตรงนี้แล้วกันเนาะ h2 ตัวนี้แล้วกัน h2 ตัวนี้ใช้ class big title big title นะคะ มาแล้ว big title ทีนี้ ID อันนี้เป็น ID แล้วกัน ID promotion สวยงามเนาะ เราสามารถที่จะกำหนดครั้งเดียวแล้วเรียกใช้ได้หลายที่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเรียกใช้ที่ตรงนี้บ้าง ตรงไหนดี ไป ตัวนี้เนาะ h2 เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เราเป็น p ใช่ไหม เดี๋ยวเราลอง h2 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 เราใช้ id id เท่ากับ promotion promotion ลองดูนะคะ สวยงาม สวยงาม โอเค แอบไป ปิดแอร์แป๊บหนึ่งค่ะ ทีนี้เราไปต่อตรงไหนดีเอ่ย ตัวนี้มาแล้วเนาะ ภาษาไทยเพี้ยนเหรอ เดี๋ยวเราดูนะ แก้เพี้ยนด้วยตรงใส่ตรง head ว่า meta content type text html charset utf-8 ของเราน่าจะมีแล้วนะ เดี๋ยวเราดู ก็คือให้ใส่ไอตัว utf-8 เนาะ เป็นรหัสโค้ดของเว็บมานะคะ ตัวนี้ view report charset meta ตัวนี้เราใส่ charset utf-8 อยู่แล้วนะคะ อ๋อ ก็คล้ายๆกันเนาะ คล้ายๆกันใช้ได้2ตัวนะคะ charset UTF-8 อันนี้ก็มี meta ตัวนี้เพิ่มเข้ามาได้เหมือนกันเนาะ โอเค ให้เราผ่านไปนะคะ ต่อไปเรื่องฟอร์มละ เอายังไงดี เดี๋ยว คลิปนี้ก็น่าจะนานแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเรื่องฟอร์มกันนะคะ ก็ เดี๋ยวแนะนำอีกอันนึงสำหรับคนที่จะไป ดูเพิ่มเติมนะคะ ดูเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ก็อาจารย์เขาก็แนะนำไว้ ซึ่ง เราก็เข้าไปดูเป็นประจำเหมือนกันนะคะ W3 School W3 School นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลายๆเรื่องเนาะ ทั้งเป็นตัว PHP SQL Python Java เนี่ยเยอะแยะมากมาย CSS นะคะ ก็เข้าไปดูได้เนาะตรงนี้ CSS ลองดูนะคะ syntax จะทำอะไร ตัวนี้เนาะที่เขาบอกว่าเป็น selector นะคะ ตัว declaration property and value font size ตัวนี้ โอเค ก็ลองดูนะคะ ถ้างั้นก็ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์เว็บของเราเองนะคะ เว็บของเราเองก็จะเป็น K1 School เนาะ จะบอกว่า แบบชอบ W3 School อ่ะ เราก็เลยอยากมี School ของเราบ้างนะคะ เราก็เลยทำเป็น k1school.com เนาะ กำลังโหลดนะคะ ก็เราเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเราเนาะ คล้ายไหม น่ารักน่ารักนะคะ HR นะคะ โอเค ของเราก็จะมีตัวที่ อันนี้เป็นโฆษณาเนาะ ถ้ากดให้ก็ดีนะคะ จะเป็นพระคุณนะคะ ใครเจอโฆษณาก็กดให้เรานิดนึงนะคะเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราทำไว้เนาะ นานแล้วแหละ นะคะ ก็คือมันก็จะลิงก์ไป YouTube นะคะ อย่างนี้แล้วมันก็จะลิงก์ไป YouTube เนาะ อ๋อ บางอันยังไม่มีอะไรนะคะ ขออภัย อันนี้ไม่มีอะไร กลับมาใหม่ ก็มีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เราก็จะมีตัวอันนี้เนาะ ตัว PHP นะคะ ก็อันนี้เหมือนจะไปอ่านในเว็บไซต์ ฝรั่งอยู่เว็บหนึ่งเนาะเราก็เลยเอามาลองทำดูนะคะ แล้วพูดถึงเรื่อง PHP เนาะอันนี้ก็พูดถึงสุดท้ายที่ Data Type นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำเพิ่มเนาะ เรามีโปรเจกต์ที่เราทำอยู่นะคะ แล้วก็โปรแกรมคำนวณเนาะ ตัวนี้นะ เป็นการคำนวณเรื่องเงินเดือนข้าราชการนะคะ ถ้าสมมติว่า สนใจก็ลองมาดูเนาะ ตัวนี้วิธีการคำนวณนะคะ วิธีการคำนวณเนาะ ก็ตัวนี้จะบอกว่าต้องบอกระดับตำแหน่งก่อนนะคะ ไหนมาไหม สมมติเป็นชำนาญงานเนาะเงินเดือนเรา30,000สมมุตินะคะแล้วได้ร้อยละ3มันก็จะคำนวณให้ว่าเราจะได้เลื่อนเงินเดือนเท่าไหร่นะคะอันนี้บอกสูตรคำนวณให้ด้วยเนาะ อันนี้เราก็เอา มายังไม่มา ตอนนี้ก็จะแทนค่าสูตรนี้เป็นสูตรใช่ไหมแล้วนี้แทนค่าสูตรก็จะเป็นเงินเดือนที่ได้รับ 30,900 นะคะ ก็สามารถใช้โหลด Excel ไปได้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะมันโหลดแล้วมันโหลดยังไงนะคะ อยากจะเปิดอย่างจังเลย ทุกกล่องลูคัสบอกทุกเรื่องราว ก็ไม่ให้เสียเวลานะคะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนิดนึงนิดนึงไหนดูสิ โฆษณาก็จะเยอะไปหน่อยนะ เอ๊ะโหลดไปไหนล่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ตรงนี้ปะ โอเค โอเค ก็ เนาะมันโหลดได้แหละ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ไปโหลดดูนะคะ ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้ว หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ